สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮากำลังเดินทางไป Öland จ้าเฮาสิไปแคมปิ้ง ไปฉลองไอ้ midsummer ของสวีเดนนะจ้ะเนาะเซลิน ฮัลโหล เซลินก็นอนอยู่นี่
เกาะ Öland ก็ตรงไปจ้า เวลาเราขับรถเราก็ต้องเบิ่งสองทางเด้อจ้าเด้อ ว่าเราเข้าถูกช่องบ่ ว่าเรามีรถบ้านมานำบ่จะได้ไปถูกเลนจ้า บรรยากาศรอบๆทางจ้าเรากำลังข้ามสะพานไปเกาะ Öland จ้า ข้ามมาจากเมืองครามา ไปที่ Öland เด้อจ้า สะพานก็ยาวตรงไปเลยเราก็ข้ามมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะบรรยากาศเกาะ Öland เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางเหนือของเกาะ Öland จ้า เพราะว่าเราได้จองแคมปิ้งอยู่ทางเหนือไว้เนาะจ้ะเนาะ ระหว่างทางเราก็ได้แวะร้านขายของเนาะจ้ะเนาะ เห็นเกิบน้อยๆสีชมพูเป็นตาซังก็เลยซื้อให้เซลินจ้า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆทางจ้า อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทะเลจ้า เป็นทะเลเป็นแคมปิ้งเป็นบ้านไปเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนี้ไปก็ฮอดแคมปิ้งที่เราจองไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ขับตรงไปนี่เพื่อที่เราจะไปเช็คอินจ้า แคมปิ้งที่เราจองไว้ก็คือเบอร์ดาแซนจ้าเราก็มาจอดรถเพื่อที่จะเข้าไปเช็คอินจ้ะแต่โรเจอก็ย่างไปเช็คอินผู้เดียว เพราะว่าเซลินนอนหลับจ้าหลับอยู่เทิงรถแต่โรเจอไปเช็คอินมาแล้วก็จะได้การ์ดเพื่อจะไปแตะใส่เครื่องให้ประตูมันเปิดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราสิไปตามหาหมายเลข ที่เราได้จองไว้ หมายเลขพื้นที่ที่เราจะไปจอดรถบ้านจ้ะ เดี๋ยวเราไปตามหากันจ้า ว่าสิอยู่ประมาณใดเราก็เบิ่งแผนที่มาแล้วล่ะตอนที่เราจองไว้เนาะจ้ะเนาะ แผนที่นี้เราก็ได้มาจาก reception เนาะจ้ะเนาะ ที่ตาโรเจอไปเช็คอินมา เพื่อว่าเราสิได้ไปตามหาหมายเลขที่จะจอดรถได้ถูกเพราะว่าแคมปิ้งมันก็กว้างมันก็ใหญ่หั้นนะเดี๋ยวเราสิขับรถไปบ่ถูกจ้า บีก็มาเป็นสายโบกจ้าโบกรถให้ตาโรเจอถอยรถเข้ามาจ้ะเพราะว่ามันสิได้ถูกป้องมันหั้นนะ เพิ่นก็มาทำการเอารถบ้านออกจากรถจ้ะหมุนอยู่หั้นล่ะจ้ะไคแต่ว่าเซลินนอนหลับ อีพ่ออีแม่ก็ได้พากันมาเตรียมคงเตรียมของ มาไอ้ต่อฟืนต่อไฟหั้นนะเซลินก็นอนแซ่บคักขนาดเลย สงสัยเมื่อยจ้ะเมื่อยขี่รถ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้มาจากการเช็คอินนะจ้ะเด้อ ก็จะเป็นกุญแจ ไว้ไปเปิดสำหรับเครื่องไอ้ต่อสายไฟ ไดการ์ดเพื่อเฮาสิได้ไปเข้าห้องน้ำ ไปอาบน้ำจั่งซี้นะ ไปเฮ็ดแนวกิน อันนี้ก็จะเป็นสายข้อมือจ้ะ เพราะว่าอยู่แคมปิ้งนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่าเฮาสามารถเข้าไปเล่นน้ำได้ เข้าไปตีกอล์ฟได้ อิหยังประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปหาต่อฟืนต่อไฟกันเด้อจ้ะ ฟ้าวเอ็ดก่อน เดี๋ยวสิลินจะตื่นจ้า อันนี้ก็จะเป็นตู้เสาไฟจ้ะ เสาไฟที่เฮาจะต่อเข้าไปในรถบ้านเฮาจ้ะ มาเบิ่งเด้อจ้า บีขนของมาหลายส่ำใด บีจะพาเข้ามาเบิ่งในรถบ้านที่บีขนของมา ทั้งเสื้อผ้า ทั้งผ้าหอกผ้าห่มหมอน รถเข็นซิลินก็เอามาจ้ะ รถเข็นยางเพิ่นหั้นน่ะ ขนอกขนม แนวกิน โอ้ยมีครบทุกอย่าง สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือของเซลินจ้ะ หลายกว่าหมู่ ลงมาจากรถบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปิดท้ายรถเบิ่งจ้า ว่าขนอิหยังกันมาแน่เนาะ ทั้งเครื่องดอกเครื่องดื่ม เสื้อผ้าเซลินพู้นน่ะเต็มลัง หม้อหุงข้าวบีก็พลาดบ่ได้เด้อจ้า ลืมบ่ได้ อันนี้จะเป็นตู้เย็นจ้า แนวกอกแนวกิน ยัดมาเต็มสเต็ปเลย คือแบบมาอยู่จากมือเนาะ พอดีต่อฟืนต่อไฟอิหยังเรียบร้อย ลูกสาวก็ตื่นพอดีจ้า มาต่างที่ต่างถิ่นเพิ่นก็ตื่นตาตื่นใจแฮงว่าเอ้า ตื่นมาแล้วอยู่ไสน้อ นั่งเล่นฟุตบอลไปจ้ะ หลังจากลูกสาวตื่นก็ยุ่งจ้ะ ยุ่งคักหลาย อีแม่ก็หาข้าวหาน้ำ ฟ้าวกินข้าวจ้ะ แล้วก็เฮาก็มานั่งเล่นบ้านที่ครอบครัวน้องชายตาโรเจอร์จองไว้จ้ะ เดี๋ยวบีก็สิกลับไปนอนแล้ว เพราะว่าเมื่อยแอกแลกจ้ะ ทั้งนั่งรถทั้งเตรียมข้าวเตรียมของต่อฟืนต่อไฟเนาะจ้ะ มาเจอกันมื้อใหม่.